ยังทุกคนใครเรียกกันเลี้ยงเนี่ย
จับมือยกมือไหว้แล้วก็จับมือยกมือไหว้แล้วจับมือ มันเป็น tradition ของทีม
เพื่อมาหลายแต่รองเท้า
ใส่ร่องเบิ่งมันบ่แม่นนะ
ผู้ใดมันเข้า
อ่อนๆมันบ่เข้า จะได้สกอร์นะครับ
เอาลูกลง
จะได้สกอร์
เตะห้องนี่คืออยู่
แล้วเดินทำไมพี่พี่ทำไมไม่ดันเดินสิครับพี่ แม่ลืมเปิด
เห็นว่าโค้ชสั่งอ่ะ
บอลขึ้นนะอ้าปากเบิ้งกันเซ้ย
ทำไมนะขาย
โอ้ยบ่ขายหล่นเลย
เบิดแล้วบ่มีตัวแล้ว
โอ้โห เกือบตรงกรอบนิดเดียว
มีถ่ายทอดสดพร้อมตัวนี้เฮาเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้ตัวนี้บ่ต้องเบิ่งที่สนามมี
โอ้ไล่สดเลยนะครับ
ไล่สดไล่สด
สุดยอด
นี่สดความ
ไปไล่สดพร้อม
ต้องห่วงสื่อสาร
ครับผม เก่งเทคโนโลยีแล้วเนาะ
เทคโนโลยี
โอ้บ่ต้องห่วงแล้วเนาะ เออเรียนรู้มาพอแห้งแล้วเนาะ
นั่งเบิ่ง
เทคโนโลยี ต้องได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วมันก็ใส่ต้องมาใส่ตัวเรียนมาแล้ว
ส่งขึ้นหลังระวังด้วยส่งขึ้นหลังอ่ะ เข้าใจกันนะเตี้ยเขาต้องเจะของได้บัด
ยังไม่มีเบสิกต้องพาลงต้องมาหัดใหม่
หึ <laughs> หรือเปิด
มาได้ใจเอา
ครับ
มาได้ใจมาก
ฮะ
อาศัยว่าอยู่โรงเรียนโดน
คอยภาวนาเอา
ไป
อาศัยว่าบ่หนีจากโรงเรียน
ดีดีดี
ใส่เลยแล้วนั่น
อ่า
ขึ้นมาดันไปอีกคนนึงขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ย ทะล่วงกันนะได้บ่
เพิ่งจะลงที่นี่ท่าน
ยี่สิบห้านาทีนี่นานแล้วเด้
เตะจนหอดแรงพุ่น
สามควอเตอร์แล้ว
เป็นแม่นไปหุ่ง
สามเตอร์
สาม
อ่อนไหลอ่ะ
สัมผัส เออ
ลูกหลอกลูกหลอก
เออ
หลอกหอดมือเจ้าของได้
หนุ่มฝรั่งข้าวหอม
หาอยู่ว่ากันนั่นแล้ว เปิด
ได้
ไปมีเบียดซีเนี่ยไปก็เป็นของมันให้มันไล่คือ
ไหม
เก่งอะ เออก็ใส่ได้ยามนี้หลายยามว่า
อีกไป
ไปไป
ซ้ายเรียบร้อย
ไปแล้ว
โอ้โห
เบาๆเนี่ยเบาๆเนี่ยฟุตบอลสิแตก
ประตูเก่ง
ตามบอลมาตามบอลมา
แล้วก็ไปเคาะบอลเขาเล่นบ่
ไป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 ตัวจริงอ่ะตัวจริงเตรียมตัว
ครับบวกแปดเด้ บวกแปดครับบวกแปด พี่พี่ผู้เฒ่า เดี๋ยวเขาก็ยกมือแล้ว
ต้องให้เด็กน้อยลงไปเสริมดิ
ฮะ
แต่มีคนออกตัวเด็กน้อยลงไปเสริม
เอ้
นะ มันสิ มันสิ
ผู้เฒ่าออกนะ
เออมันออก
ผู้เฒ่าออกเขาเอาลงไปนะ
เออ ผมกับผมไม่ได้เรียน
เดียดผู้
ผมไม่ได้เรียนผู้เฒ่า
เตี้ยเดียดเออนั่นละนั่นละผู้เฒ่าละซี่เบิ่งผู้เฒ่าละเดี๋ยวนี้
เจ้ายังเรียนได้อยู่
แหวนของ
จานนั้นก็เดี๋ยวเรา
หือ
จานนั้นก็
ไป
เออเออเจ็ดอ่ะ เจ็ดแท่นบ้าน
ผู้บาท
ผู้บ้าน เขามากินอะไรอยู่ดิ
มากเกิน
เออ
เตะฝีมือ
อืม
ระดับอะเตะโคกครับเตะหยังด้วย
เออ
อันนี้ก็ยังทีมจังหวัดนี้เนี่ย
อื
สาม
ม รู้สึกว่าเอาดู
เป็นบ้านบ่เท้า